เออ สวัสดีครับ มาดูขั้นตอนการพับผ้ากุ้น แล้วก็ ใส่ซิปไปพร้อมกัน สำหรับกระเป๋าใบยาว นี่คือขั้นตอนพับผ้ากุ้น เริ่มจุดแรก อืม ตอนแรกพับอย่างเงี้ยครับ เย็บไปเรื่อยๆ พอมาถึงจุดนี้ก็หยุดไว้ก่อน เข็มปักก่อน เสร็จแล้วก็ฉีกไอ้ เส้นซิป ฉีก แยกคนละอัน เสร็จแล้วก็มาใส่ ขั้นตอนนี้เวลาใส่เส้นซิป เราต้องใส่ให้ปลายซิปเลยไปนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ ได้ใส่หัวซิปนะครับ ตรงนี้คือเผื่อใส่หัวซิป นะครับ เย็บเข้าไป ไปเรื่อยๆ ตีโค้ง ตีโค้งต้องระวังให้ดี อย่าให้มันตก ตกร่องนะครับ เย็บไปเรื่อยๆ นี่คือสิ้นสุดซิปนะครับ ประมาณแค่นี้ ส่วนตรงนี้เรากะเอานะครับ อย่าให้มันสั้นเกินครับ แล้วตรงถึงขั้นตอนเย็บยาวๆ ถึงตรงนี้ก็หยุดก่อนนะครับ เข็มปักก่อน เสร็จแล้วมาใส่ซิปอีกเส้นหนึ่ง ส่วนข้างนี้เราต้องใส่แบบสั้นๆนะครับ แบบนี้ อ่า นี่ครับ แล้วก็เย็บไป ตีโค้ง ตีโค้ง ที่โค้งระวังให้ดีนะครับ อย่าตกร่อง ส่วนตรงนี้ ปลายซิปเราจะไว้นะครับ เพราะว่าเอาไว้ใส่หัวซิปนะครับ เราจะเผื่อไว้ ตอนนี้ก็คือเย็บยาวเลยครับ สิ้นสุดจบกันพอดี มานี้ อ่า จบขั้นตอนแรก กด กดอีก